ค่ะสมาชิกวันนี้เราอยู่กันที่สนามชนโคบ้านน้ำกระจายนะคะวันนี้จะพามาดูความสดความพร้อมความสมบูรณ์ของวัว
ครับ
ที่จะทำการชนในวันที่ 11 กันยายนนี้นะคะสวัสดีค่ะพี่
ครับ สวัสดีครับผม
น้องมาจากวัวชนแดนใต้นะคะพี่ชื่ออะไรแนะนำตัวนิดนึง
ครับ เจมส์ครับผม
พีเอ็มนะคะ มาจากไคโขนนะคะพี่เอ็ม
ไก่โคเพชรน้ำใจครับผม
ไคโคเพชรนำชัยน้องวัวตัวนี้ชื่ออะไรคะพี่
โคลังซาน้ำเจ้าพระยากับดาวเงินครับผม
หลังซัดงามเจ้าพระยาหรือเจ้าดาวเงินนะคะน้องเขาอายุกี่ปีแล้วคะพี่
ครับผม เจ็ดปีครับผม
ประมาณเจ็ดปีเขาเป็นทายาทของตัวไหนพี่พอสามไหม
ไม่ทราบครับผม
ไม่สามนะชนมากี่ครั้งแล้วคะพี่เอ็ม
สามกันครับผม
สามไฟต์ล่าสุดชนะที่ไหนนี่
หน้าตาวีครับผม
ชนะไม่จากนาทวีมากี่นาทีได้พี่เอ็มตอนนั้น
ไม่นานดีครับผม
ไม่นานนะคะก็ปิดจ็อบปิดเกมคู่ต่อสู้ได้นะ
กับ
วิชาทางชนของเขาประเภทไหนพี่เอ็ม
เรื่อยๆสไตล์คลาสสิกครับผม
ชนเรื่อยๆสไตล์คลาสสิกวัวทุกคู่กินยากินน้ำได้ดีไหมคะ
กับกินน้ำกินหญ้าดีครับผม
กินดี ไม่เหลือกยาไม่ทำหนุ่ยนะคะพี่เดินวัววันกิโลค่ะพี่เอ็ม
กับ วันหกโลเจ็ดโลครับผม
หกเจ็ดโลเหลือมเบาเหลือมพ่อนกันยังตอนนี้
เบาเลยครับผม
เบาแล้วนะรอบนี้พี่พกพาความมั่นใจมากี่เปอร์เซ็นต์คะพี่เอ็ม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม
เต็มร้อยแล้วน้องวัวค่ะสดสมบูรณ์กี่เปอร์เซ็นต์ในสายตาของพี่เอ็ม
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับผม
เต็มร้อยเหมือนกันถ้าเข้าเรสวันพรุ่งนี้พอไหม
พร้อมครับผม
พร้อมเลยมาเรียมาสะกิดกันได้ขายนี้นะคะพี่เอ็มนะค่ะให้พี่ฟ้ากถึง
ครับ
FC และผู้ติดตามได้เลยค่ะ
ฝากถึง FC ของดาวเงินกลับมาช่วยเป็นแรงเชียร์แรงใจในวันที่11ด้วยครับผม
ค่ะช่วยชมช่วยเชียร์เป็นแรงเชียร์แรงใจให้ด้วยนะคะที่ท่านเห็นอยู่บนหน้าจอคือลังซาดงามเจ้าพระยา
ครับผม
หรือว่าดาวเงินนะคะ พบกับโคแดงน้องไม่ยอดเพชรชูชัยรวยเป้นะคะคุณนี้ทำการชนกันที่สนามชนโคบ้านนามกระจายในวันที่
ครับ
11 กันยาชิงเงินรางวัลกันที่160,000 บาทนะคะ
ครับผม
ค่ะขอบคุณมากค่ะโชคดีมีชัยพาไปรับขายนะคะพี่ขอบคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ ครับครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะสมาชิกวันนี้เราอยู่กันที่สนามชนโคบ้านหนามกระจายนะคะ วันนี้จะพามาดูความสดความพร้อมความสมบูรณ์ของวัว ที่จะทำการชนในวันที่ 11 กันยายนนี้นะคะ สวัสดีค่ะทั้งสองคนค่ะพี่มาจากวัวชนแดนใต้นะคะ
ครับผม
ชื่ออะไรกันบ้างแนะนำตัวกันนิดนึง
ครับ ชื่อน็อตครับ
เคมิครับ
ค่ะ มาจากใครโขนด้วยกันค่ะสองนุ่มนี้
ขายโก้ซ้อลุงโหลดครับ
ค่ะซอลุงโรดนะคะ น้องวัวตัวนี้ชื่ออะไรคะน้อง
เด็กน้องไม้หยอดเป็ดจูใช่ครับ ไอ้เป๊ครับ
โคแดงน้องไม่ยอดเพชรชูชัยเลยเป้นะคะ น้องเขาอายุกี่ปีละคะตัวนี้
ห้าหกปีครับ
ห้าถึงหกปีเขาเป็นทายาทของตัวไหนพอสามไหมเนาะ
ไม่ครับ
ไม่สามน่าชนมากี่ครั้งแล้วตัวนี้
จนมาครั้งเดียวครับ
หนึ่งครั้งชนะที่ไหนมาคะ
จากหน้ามอม
ชนะตรงขมิ้นหนาม่อมมาหน้ากี่นาทีน้องตอนนั้นจำได้ไหม
ครับ สิบว่านาทีครับ
สิบกว่านาทีปิดจ็อบปิดเกมคู่ต่อสู้ได้นะคะวิชาทางชนน้องเขาประเภทไหนน้อง
ครับ จนไปหลังครับ
ชนไปลั่งนะตัวนี้นะคะ เดินวัวกันวันกิโลน้องนี้
สองสามโลเนี่ยครับ
สองสามโลพอออกกำลังนะคะ รอบนี้พาน้องเข้ามาอยู่ของได้กี่วันแล้ว
สิบว่าวันแหละครับ
สิบกว่าวันความเป็นอยู่โดยรวมทีนี้เป็นยังไงบ้าง
สะดวกสบายครับ
สะดวกสบายดีนะคะ รอบนี้พกพาความมั่นใจมากี่เปอร์เซ็นต์กันแล้วเนาะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
เต็มร้อยกันแล้วนะ แล้วน้องวัวค่ะสดสมบูรณ์กี่เปอร์เซ็นต์ในสายตาของน้อง
ร้อยเปอร์เซ็นต์
เต็มร้อยเหมือนกันพร้อมหิ้วพร้อมแท่งพร้อมมาทะพร้อมถอยหลัง <laughs> ค่ะ ให้น้องฝากถึง FC และผู้ติดตามได้เลยค่ะ
ฝากเป็นกำลังใจเชียร์ด้วยนะครับ
ค่ะช่วยชมช่วยเชียร์เป็นแรงเชียร์แรงใจให้ด้วยนะคะ ที่ท่านเห็นอยู่บนหน้าจอคือโคแดงน้องไม่ยอดเพชรชูชัยเลยเป้นะคะพบกับโคลังสาดงามเพชรเจ้าพญาหรือว่าเจ้าดาวเงินนะคะคุณนี้ทำการชนกันที่สนามชนโคบ้านน้ำกระจายในวันที่
ครับ
11 กันยาชิงเงินรางวัลกันที่160,000 บาทนะคะ
ครับ
ค่ะขอบคุณมาค่ะโชคดีมีชัยพาเบลรับขายแท่นขอบคุณค่ะ
ครับ